บ้านเดี่ยว ร้อยหนึ่ง ตารางวา ย่านรามอินทราพระยาสุเรนทร์ วันนี้ฝนพามาชมโครงการหมู่บ้านเดอะทัสคาน่าค่ะ บ้านสวยหลังนี้ต้องบอกว่าเราตกแต่งรีโนเวทให้ใหม่หมด มีพื้นที่สวนหย่อมสนามหน้าบ้านให้เรียบร้อยเลยนะคะ ขนาด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถในบ้านได้ สอง คัน หน้าบ้านอีก สอง คัน ตัวบ้านหันหน้าทางทิศเหนือ หน้าบ้านเราไม่ติดใครค่ะ มีพื้นที่สวนหย่อมตกแต่งสไตล์อังกฤษไว้ให้นะคะ และยังมองเห็นมุมห้องด้านข้างที่สามารถเดินออกมาชมสวนเราได้ ต่อมาภายในตัวบ้านนะคะ เราก็จะเป็นปูกระเบื้องยาง เอส พี ซี ไว้ให้นะคะ เป็นลายก้างปลา ชุดเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งตรงนี้เราแถมไว้ให้ค่ะ แล้วก็หน้าต่างเราเปลี่ยนเป็นหน้าต่างบานใหญ่เพิ่มความสูงโปร่งโล่งให้กับตัวบ้าน ตกแต่งให้เป็นสไตล์มินิมอลเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรามีห้องด้านข้างที่ต่อเติมเพิ่มขึ้นมาใหม่ เราจะทำเป็นห้องไลฟ์สดนะคะก็ได้ หรือจะเป็นห้องนอนห้องทำงานก็ง่ายๆเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆ อ่า บ้านหลังนี้ต้องบอกว่าพร้อมอยู่มากๆ เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้ มีความเงียบสงบนะคะ ภายในโครงการมีระบบรักษาความปลอดภัย มีฟิตเนสสระว่ายน้ำสนามหญ้าไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ อ่า เรามาชมสถานที่ใกล้เคียงของ เดอะทัสคาน่า กันนะคะ เดอะทัสคาน่า ถ้าเลี้ยวซ้ายออกไปเนี่ยจะเจอวัดพระยาสุเรนทร์นะคะ ไปวงแหวนกาญจนาได้ หรือไปโรงเรียนนวมินทราชูทิศได้ค่ะ ทางด่วนจะโชติก็ง่ายๆเลยนะคะ แต่ถ้าออกขวาจะไปเจอถนน อ่า เลียบคลองสอง ปัญญาอินทราไปคูบอนไปหทัยราษฎร์ ตัดไปนิมิตรใหม่ก็ได้ค่ะ อ่า ซึ่งต้องบอกว่าทำเลค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ แล้วโครงการหมู่บ้านเงียบสงบน่าอยู่มากๆด้วย เนื้อที่ถึง ร้อยหนึ่ง ตารางวาทำให้เรามีพื้นที่ใช้สอย สองร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรค่ะ มีห้องน้ำชั้นล่างหนึ่งห้องนะคะ อ่า และหลังนี้จะชั้นล่างจะเป็น หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ แล้วก็ หนึ่ง ห้องครัว หลังบ้านนะคะ มีปั๊มน้ำแท้งน้ำหลังคาไว้ให้ สามารถเดินได้รอบบ้านเลยค่ะ ต่อมาเรามาชมชั้นสองกันนะคะ ชั้นสองก็ยังปู ปูกระเบื้องเป็น เอส พี ซี นะคะ ลายก้างปลาไว้ให้ เพิ่มกระจกโค้งมนสวยๆไว้ให้เลย หน้าต่างด้านหน้านะคะ ของห้องนอนใหญ่ก็มีระเบียงให้ สามารถเปิดหน้าต่างรับลมนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลย ซึ่งต้องบอกว่าหลังนี้ฝนมองว่ามีความเงียบสงบความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็สามารถจอดรถได้แบบจุกๆเลย โครงการนี้จะเป็นบ้านไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ อ่า ซึ่งมองเห็นเป็นโครงการที่มีคุณภาพมากๆ ถัดมาห้องน้ำเราก็ตกแต่งให้ใหม่ เปลี่ยนพื้น เปลี่ยนกระเบื้องผนังสุขภัณฑ์นะคะ ให้ใหม่หมดเลย ห้องน้ำก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ห้องนอนใหญ่ master bedroom มีห้องน้ำในตัวค่ะ ชุดผ้าม่านมีแอร์ฝังแบบสี่ทิศทางไว้ให้นะคะ ชั้นล่าง อ่า แล้วก็เปลี่ยนโคมไฟให้ใหม่ห้องน้ำทั้งสองห้องชั้นบนเนี่ยกว้างหมดเลยนะคะ อ่า ใครนะคะกำลังมองหาบ้านย่านรามอินทราพระยาสุเรนทร์ ฝนฝากโครงการเดอะทัสคาน่าไว้ด้วยนะคะ สนใจสามารถนัดชมโครงการกับฝนได้ทุกวันเลยค่ะ